ขายทุกวันอยู่ที่เอ่อไหนนอเขาเรียกว่า เอ่อตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะร้อยสีพันลายสามตะกอนี่สวยไหมคะ
ยานี่มวยโตยัน
ขายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
พายุพาพันโค
นี่ค่ะคุณยายบวยก็ขายมา ยี่สิบ ปีแล้ว ยายบวยกินข้าวนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสีพันลายมีเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมคะเนี่ยเยอะแยะจะเป็นโฮลค่ะ มัดหมี่โฮลสุรินทร์นี่คือราชินีผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบทอ ทอแบบ ยกดอก ยกดอกก็จะมีหลายแบบใช่ไหมคะ ยกดอกเม็ดพริกไทยอย่างเงี้ยเม็ดพริกไทยนะ แล้วก็ยกดอกลูกแก้ว ตัวไหนเนาะลูกแก้ว รอบนี้จับพริกไทยไม่เจอ มีแต่ลูกแก้ว นี่นะคะ นี่คือมีหน้านาง ผ้าไหมสมัยมีหน้านางนี่สามพันกว่านะคะ นี่ค่ะ ให้ดูว่าต้องรื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็มีผ้าไหมประจำอัตลักษณ์สุรินทร์นะคะ เอ่อ เดี๋ยวก่อน อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าเสียเบิ่งก่อน อันนี้ก็คือ เอ่อ อันลูนซีมนะคะ อันลูนซีม มาดูนะ อันลูนซีมนี่หนึ่ง อันลูนซีมนี่นะคะ ราคาพันห้านะคะ นี่ค่ะ อันลูนซีมสีน้ำตาล ใครอยากได้สีน้ำตาล อันลูนซีมสีเขียว สีเขียวเห็นไหม สีเขียว อันลูนซีมสีเขียว เขียวแบบนี้ค่ะ นี่ มันจะมันวาวเลยค่ะ แล้วก็อันลูนซีมสีนี้ค่ะ สีโอเอ่อออกพิงพิงอ่ะ พิงพิง แล้วก็อันลูนซีมสี สีอะไรนี่
อารมณ์ซีมสี ม่วงชมพู
ม่วงชมพูบ่ แล้วก็อันลูนซีมสี มะเปลือกมะขามบ่เปลือกมังคุด
อันนี้มันออกโอรสออกชมพูหน่อย
อันนี้ออกโอรสชมพู
จ้ะ
อ๋อ แล้วอันลูนซีม โอ้ แต่ละอันสีบ่เหมือนกันเลยเนาะ
มันสีมันสีแตกต่างกันแค่นิดเดียว
แตกต่างกันอ่าเจนเนียแล้วก็นี่ค่ะ อันลูนซีมสีชมโอรสสีชมพูไม่ใช่บ่
สีโอรส
อ่า นี่คืออันลูนซีมสี สี สีฟ้าค่ะ นี่ฟ้า แต่จะเป็นฟ้านี่ค่ะ ราคาพันห้าค่ะ นี่อันลูนซีมจะถูกที่สุดเพราะว่าเป็นสองตะกอนะคะ นี่ค่ะอันลูนซีมสีน้ำตาล อันลูนซีมสีน้ำตาล สีเขียว สีเขียวเหนียวซับ ตอนนี้ถ่ายทอดสดจากตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ขายผ้าไหมมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงบ่าย สามโมงเย็น ตัวนี้เป็นลายสมอลที่เห็นแม่ใส่มาตั้งแต่เด็กเลย นะคะ เป็นลายโบราณถ้าเป็นสมัยก่อนจะย้อมสีธรรมชาติ แต่ทุกวันนี้เอ่อเป็นการทอเพื่อการขายแล้วก็จะเป็นสีเคมีก็ราคาเหมือนกันค่ะ สองตะกอจะอยู่ที่ราคาพันห้านะคะ แล้วก็นี่คือเป็นลายอัตลักษณ์ของสุรินทร์อีกลายหนึ่งก็คือลายผกามะออมค่ะ ลายผกามะออมนะจ๊ะ พันห้ายังไม่รวมส่งนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรเหรอลายมะเฟืองบอก
จ้า
อ่ามะเฟืองนะคะนี่กับผ้าไหมนะคะ ผ้าไหม เป็นลายสก๊อต แล้วก็เป็นผกามะออมนี่ค่ะ ผืนพวกนี้จะเป็นราคาพันห้าเพราะว่าเป็นสองตะกอค่ะ นี่ค่ะพันห้าจะแบบนี้นะลื้อเลยแม่ค้ามาจัดเองเด้อ <laughs> แล้วก็อันนี้คือ อะไรนี่ สาคูใช่ไหม
สาคูค่ะ
อ่า สาคูไส้หมูค่ะโอ้ยไม่ใช่ค่ะ
สาคูค่ะ
สาคูค่ะ ไม่ใช่สาคูไส้หมูแล้วก็นี่ค่ะ สาคู นี่คือสาคู อันนี้ไส้หมู เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่นะคะ เห็นไหมต้องมารื้ออย่างนี้ค่ะ ผ้าไหมสองตะกอจะราคาพันห้านะคะ ส่งห้าสิบบาทยังไม่อาบน้ำยา ถ้าสนใจบอกว่าแกแพทคะอยากลายสาคู อยากได้ผ้าไหมอันลูนซีมนี่ค่ะ ทักหลังไมค์มา แล้วก็ <laughs> นี่นะคะ นี่ค่ะ เอ่อ นี่ค่ะ อ่า อะไรนะ
อมปรม
<laughs> อัมปรม อ่า อัมปรม
ลายอำปรม
อัมปรมเป็นราชาแห่งผ้าไหมสุรินทร์อ่านี่ค่ะ อยากได้อัมปรมนะคะ นี่ค่ะ แล้วแต่การมัดหมี่มัดเส้นพุ่งและเส้นยืน สนใจบอกไกด์แพทค่ะ เบอร์ไกด์แพทมีทุกคลิปนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ถ้าไกด์แพทอยู่ในเมืองคุณผู้ชมก็บอกว่าไกด์แพทอยากได้ผ้าไหมอันลุนซีม อยากได้ผ้าไหมปากกามาออมเนี่ยค่ะ แล้วก็จะทักคุยช่วยเหลือคุณผู้ชมที่เดินทางมาตลาดนัดวันเสาร์ไม่ได้นะคะ ยินดียินดีถ้าไกด์แพทไม่ติดภารกิจนะ นี่ค่ะ อันลูนซีมเหมือนกันแต่ทอคนละแบบ แล้วแต่เขาจะมัดหมี่นะคะทางเส้นพุ่งเส้นยืนนะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยสีจริงมันจะเป็นออกสีเม็ดมะขามนะคะ แต่ว่ามันทางเป็นแดงสดนะคะ และนี่ก็คือลายราชวัตรค่ะ เป็นลายโบราณ สีตะกอค่ะ สีตะกอ นี่ค่ะ ราชวัตรนี่ค่ะ ราชสีตะกอหน้าหลังเหมือนกันค่ะ นี่หน้าหลังเหมือนกัน นี่พาชมตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ นี่เลยบรรยากาศจริง ๆ ของตลาดสดเทศบาลนะคะ นี่ค่ะ อ่า มาไม่ยากค่ะ บอกว่าตลาดสดเทศบาลอยู่ตรงไหนจอดรถฝั่งตรงข้ามนี้เลย แล้วก็เดินเข้ามาเลยนะคะ และนี่เป็นลายระเบิดลายอ่าประจำอัตลักษณ์สุรินทร์นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือลายระเบิด ซึ่งถ้าไปใส่ตัดเสื้อนะคะ ผู้ชายจะสวยมากเลยนี่ดูดูดูเจือยนะคะ อยู่ที่การวางแพทเทิร์นนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็มีหน้าที่มานะคะ เก็บเองนะคะเด้อขอบคุณหลายเด้อขายดีขายได้เด้อ หนูนั่นไกด์แพทโกยเลยนะคะ <laughs> ตัวนี้ก็มีค่ะสรงไม่ใช่ค่ะผ้าขาวม้าไหม แบบขีดช้าง อ่า อยากได้เท่าไหร่ อยากได้แบบไหนบอกมานะคะ อ้าว เขาให้เขามาเก็บเองนะคะ <laughs> ก่อกวน <laughs> เราประชาสัมพันธ์ให้เพื่อให้เขามาซื้อกันที่นี่นะคะนั้นจึงรื้อของแม่ค้าก่อนนะคะเด้อ แล้วก็สรงไม้ค่ะ สรงไม้ สรงไม้ สรงไม้ค่ะ สรงไม้นี่ สวย สรงไม้ แล้วก็สรง ไม่ใช่ค่ะ ลายสก๊อตค่ะ ทักทายมาได้นี่สรงสตรีค่ะ นะ สวยไหม อู้ สวยจริงๆ แล้วก็แบบนี้ค่ะ อยากแคปหน้าจอมาค่ะ ถ้าอยากได้ เพราะว่าเดี๋ยวอยู่ในเมืองค่ะ มาได้ตลอดค่ะ นี่นะคะ ผ้าขาวม้าที่เป็นลายสก๊อต คือ คือสโลงมันอาจจะดูใหญ่ไงคะ สโลงใหญ่เนาะ เขาก็ทอให้มันเล็กลงเป็นลายสก๊อต มันก็จะสวยดี เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ เสน่ห์ของผ้าขาวม้า เป็นสโลง แล้วก็เป็นแบบลายสก๊อต แล้วก็เป็นผ้าขาวม้าแบบนี้ เห็นไหมคะ ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สวยมาก นี่เห็นไหม นี่คือไหมค่ะ มีความมันวาว อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นขิดช้างก็จะแพงกว่านะคะ ราคาพันกว่า แล้วก็ เอ่อ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่เยอะแยะเลย ผ้าคลุมไหล่ ลื้อขี้เกียจลื้อดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าว่า <laughs> อ่ะนี่พาชมร้านที่สอง ร้านที่สองนะคะ ป้าอ้อยกับป้าวิ ป้าอ้อยป้าวิไปไหนเนาะ นี่ขายมายี่สิบปีนะคะ เป็นผ้าไหมที่มีหน้านางชายคลุยนะคะ โฮค่ะ นี่คือโฮ ร้านป้าอ้อยร้านป้าวินะคะ แล้วก็กวางเรนเดียร์โทเม็ดทอยกดอกเม็ดพริกไทย สัญญาณชัดไหมคะ กดไลค์ให้หน่อย ถ้าหลานชายกดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่มีหน้านางนะคะ มีหน้านาง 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 นี่คือโทนพาสเทลนะคะ ออกชมพู พญานาค ป้าอ้อยป้าวิไปไหน ป้าวิป้าอ้อยไปไหน
ไหนไม่รู้
นี่ค่ะ ลายประตูวัง นี่ค่ะ สวยไหมคะ ผ้าไหมสุรินทร์กดไลค์ให้แน่ นี่เป็นร้อยดาวแต่มีหน้านางนะคะ มีหน้านาง ร้านตลาดในตลาดก็คัดมาเหมือนกันค่ะ คัดมาจากอำเภอมาทอ อ่า นี่สวยจน ร้อยดาวแต่ทอเครือริ้วเนาะ นี่ นี่ ร้อยดาวแต่ทอเครือริ้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทอ ทอเครือสมอค่ะ เออผืนนี้สวยมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปรี้ยว ป้าวิจับ ผืนนี้สวยดี นี่หน้าตาแม่ค้านะคะ ป้าวิอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ เก้าโมงถึงบ่ายสาม ถ้าไม่มาแม่ค้าจะนอนหลับนะคะ นี่ฮะ ดูดูการทอกันนะ ทอสวยมากเลยดูดิ ดูซิมัดหมี่สวยจนอะทอเครือริ้วนะคะ เออ สนใจทักได้นะคะ แคปหน้าจอมาหรือทักหลังไมค์มานะคะ ถ้าไม่แคปหน้าจอจะไม่รู้ว่านี่เป็นการพาเที่ยวนะคะ ตัวนี้เพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่าถ้าเจอวันธรรมดา มาที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ มีเหมือนกันค่ะ แล้วยิ่งงานรับไหว้งานตรงงานแต่งต้องมาซื้อที่นี่เพราะว่าจะมีเยอะเลยค่ะ มีตั้งแต่ผ้าขาวม้าไหมผ้ารับไหว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู เวลาแต่งงานก็จะใช้เป็นผ้าไหมรับไหว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งร้านนู้นก็มีค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์อุ้ยกดแชร์ด้วยนะคะ ก็จะมีสองร้านหลังๆแล้วก็ร้านตรงนู้นอีกนะคะ นี่คือเดินเข้ามาจากตรงนี้ค่ะ จอดจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ ข้ามฝั่งมาจะมีของจะมีร้านหนึ่งที่ขายทุกอย่าง ตั้งแต่สากเรือยันเรือรบนะคะ ทุกอย่างจริง ๆ นะคะ เนี่ย ถามถึงอะไรมีหมดเลยนะคะ เนี่ย นี่ร้านนี้นะคะ แล้วก็ข้ามมาทางนี้ เจอร้านผ้าไหมที่ขายในตลาดสดเทศบาลนะคะ มีผ้าคลุมไหล่ผ้าผ้าพันคอแต่ไม่อยากรื้อนะคะ แล้วก็มีผ้านี่เป็นผ้ารับไหว้งานแต่ง ให้คุณย่าคุณยายนะคะ แล้วถ้าเป็นผู้ชายก็จะซื้อเป็นผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าธรรมดานะคะ เป็นผ้าขาวม้าธรรมดา แล้วก็อันนี้ผ้าขาวม้าธรรมดา แล้วเป็นขาวม้าขิดมันจะแพงกว่านะคะ ให้ชมแบบนี้นะก็ผ้าไหมสีพื้นก็มี สีพื้นทอยกดอกก็มีนะคะ แต่ไม่ลื้อนะคะ อ่าแล้วก็สามตะกอก็มีอยู่ข้างหลังเต็มเลยค่ะ ถ้ามาเองมาได้วันธรรมดานะคะ บอกว่ารับชมจากช่องไกด์แพทนะคะ เจอตลาดนัดผ้าไหมจากคลิปไกด์แพทแม่ค้าลดให้พิเศษเลยค่ะลดเอาแต่เรือราคาทุนค่ะ <laughs> แม่บอได้หมดหน้านี่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ไกด์แพทลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและทักทาย แสดงความคิดเห็นนะคะ ในเชิงบวกขอบคุณที่สุดเลยค่ะ สวัสดีนะคะเด็กติดภารกิจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ